การใช้งานของ ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่ แอล เอส สามเก้าสาม นะครับ ไอ้ สามเก้าสาม เนี่ย มันจะมีภายใน สอง อัน ก็มีตัวนี้กับตัวนี้ การทำงานของมันก็คือขาที่สองเนี่ยจะเป็นขาเคลียร์ โดยที่จะเคลียร์เมื่อใส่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 ไฟเข้าก็คือเป็นเป็นเป็น high เข้าไป ส่วน clock เนี่ยมันจะมีกลมๆตรงนี้แสดงว่าทำงานที่ขอบขาลงนะครับ แล้วการนับของมันเนี่ยก็คือเมื่อเคลียร์เนี่ยมันมันมันเป็นศูนย์ก็คือไม่ active ปุ๊บ แล้วขา clock เนี่ยทำงานเมื่อขอบขาลง มันก็จะไล่ไล่ไล่นับเคาน์เตอร์ไปตั้งแต่ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ไปเรื่อยๆยันยันถึง หนึ่ง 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 นะครับ โอเคเรามาดูการทำงานของวงจรกันเลย อันนี้นะครับก็ลองกดดูก็จะขึ้นเป็น เนี่ยมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยไหมครับ
ครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ ก็ทำงานที่ขอบขาลงไล่ไปเรื่อยๆครับ อ่ะ แล้วถ้าสมมุติเราจะเคลียร์ เคลียร์ก็คืออันนี้ ให้มันเป็น high ครับ อันนี้ก็มันก็จะเคลียร์แล้วก็คือเป็นศูนย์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 เหมือนเดิมครับ จบการรายงานครับ